วันนี้เราจะมาสร้างบ้าน introvert ในเกม inZOI กันค่ะ จะเป็นยังไงไปรับชมมาพร้อมกันได้เลยค่ะ
Welcome to Mintsher Channel.
และนี่คือพื้นที่ที่เราจะมาสร้างบ้าน introvert กันนะคะ ซึ่งเราจะเอาตัวเราเองก่อน <laughs> เป็นที่ตั้งว่าเราเป็น introvert เนอะเป็นบ้านที่ introvert จริงๆมันอยากจะให้แบบมันมิดชิด แต่มันมีความแสงธรรมชาติเข้ามาได้ในบ้าน ชั้นเดียวพออยู่คนเดียวอะไรอย่างนี้เนอะแล้วเดี๋ยวเราจะเอาตรงนี้นะคะ เป็นแบบบริเวณทางเข้าบ้าน ซึ่งเนี่ย มินจะชอบมากเลยกับการที่เราสามารถเดินเข้าบ้านได้โดยที่แบบส่วนตัวส่วนตัวเหมือนว่าเราเดินเข้าบ้านจากทางนี้ อย่างเงี้ยคือไม่มีใครเห็นนะ อันเนี้ยคืออยากทำเป็นความสูงสูงนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรา เอาอันนี้ไปก่อน แบบ ที่มันเตี้ยที่สุดแต่มันให้ความ สูงกับบ้านชั้นเดียวอยู่ feel นี้ บริเวณตรงนี้เนี่ยเราอยากจะให้มันเป็น feel แบบกระจกอะไรอย่างงี้ค่ะทุกคนมันจะได้รับแสงธรรมชาติได้แบบเต็มที่ใช่ไหมใครที่ติดตามช่องมินเนี่ยก็จะทราบกันดีว่ามินจะถนัดแต่งบ้านสไตล์ minimal modern มากที่สุดและถ้าไปสไตล์อื่นจะค่อนข้างงงนิดหน่อยค่ะ จริงๆแล้วเราทำเป็นแบบประตู2บานก็ได้ปะนี่เป็น feel อย่างนี้นะคะ ให้มันเหมือนเป็นแบบประตูบานใหญ่ ทีนี้นะคะเราจะยื่นข้างบนตรงนี้ออกมาแบบสักนิดนึงเนาะ ให้มันดูแบบเฮ้ย มีอะไรขึ้นมาหน่อยอะไรอย่างนี้แล้วก็ ตรงบริเวณข้างล่างตรงนี้นะคะ เราก็ยื่นออกมาเลยแล้วกันเนาะให้มันรู้สึกเหมือนว่ามันเป็นส่วนตัวนะมันเป็นช่องอะไรอย่างนี้นะเห็นไหมทุกคนทีนี้เราก็จะได้เป็นความช่องเข้าบ้านแบบนี้ละทีนี้เราก็จะได้แบบบ้านประมาณนี้นะคะทุกคนตรงนี้ก็จะเป็นห้องนอนแล้วตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำเนอะแล้วก็เดี๋ยวเราคิดว่าจะต่อตรงห้องครัวนะคะออกมาตรงแถวๆนี้ประตูห้องนอนเราใช้เป็น บานนี้แล้วกันนะคะ แล้วก็ประตูห้องน้ำเราใช้เป็นบานเดียวกันไปเลยทีนี้ก็เป็นส่วนของตรงบริเวณครัวเดี๋ยวเราจะต่อออกมาตรงนี้ เป็นแค่แบบครัวเล็กๆพอค่ะ น่าจะประมาณนี้น่าจะพอได้อยู่เนอะแล้วทีนี้เราก็จะต่อออกมาอีกนิดนึงค่ะทุกคนเป็นบริเวณแบบเอาไว้นั่งอ่านหนังสืออะไร feel นั้นค่ะจากนั้นนะคะก็จะยกไอ้เจ้าตรงบริเวณครัวตรงนี้ขึ้นมา1ระดับทีนี้นะคะตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของครัวละเราก็จะมาวางเครื่องครัวของเรากันเลยดีกว่ามันจะเป็น feel แบบครัวเล็กๆมินอยากได้ความไม้ให้มันรู้สึกอบอุ่นหัวใจค่ะทุกคนเราจะใช้เป็นเคาน์เตอร์อันนี้แล้วกันเนาะ ฝั่งนี้มันปะแล่มไปนิดนึงอะเราลากออกมาอีกนิดนึงแล้วกันนะคะ ตู้อะมินจะชอบความตู้ feel อย่างเงี้ยทุกคน แต่ว่าเดี๋ยวเราค่อยใช้แบบว่าสีเดียวกันแล้วกันนะคะสีเนี่ยเดี๋ยวเราใช้เป็นสีเดียวกับเจ้าตู้อันนี้แล้วกัน นี่มันจะได้เป็นความสีเดียวกันแต่จริงๆแล้วอยากได้อ่อนกว่านี้อีกนิดนึงนะคะแต่ว่าไม่เป็นไรเราแปะไว้ประมาณนี้ก่อนแล้วก็ต้องมีพวกเตาทำอาหารใช่ไหมเตาทำอาหารจะชอบความ อะไรอย่างนี้ สีนะคะสีของเตาเราจะใช้เป็นสีขาวแบบนี้ไปเลยเฮ้ยตรงนี้สวยอยู่อะทุกคนเดี๋ยวนะเดี๋ยวเราขอตกแต่งตรงนี้เพิ่มเติมสักเล็กน้อยนะคะทุกคนโดยที่เราจะทำตรงนี้ออกมาให้มันเหมือนเป็นความเสานิดนึง กั้นตรงนี้ด้วย นี่มันก็จะได้เป็นทรงอะไรอย่างนี้แล้วทุกคนหูครัวคือได้เลยอะตรงนี้ก็มีทุกอย่างครบแล้วค่ะถังขยะแล้วก็ตกแต่งสีสันอะไรอย่างนี้ใช่ไหมตรงนี้เราก็จะเป็นบริเวณแบบนั่งเล่นเป็นความ introvert ที่ยังคงต้องการหน้าต่างอยู่แล้วก็จะใช้เป็นหน้าต่างแบบนี้ให้แบบ มันมีส่งแสงอะไรอย่างเงี้ยส่องเข้ามาหน่อยค่ะแล้วก็ฝั่งนี้ด้วยฝั่งนี้จริงๆเราอยากได้เป็นแบบหน้าต่างอย่างนี้ให้มันแบบเฮ้ยมองเห็นข้างหลังอะไรอย่างนี้ด้วยเนาะบริเวณในห้องนี้เนี่ยเราก็จะตกแต่งด้วย หน้าต่างสีดำอ่ะมันก็สวยดีนะเราติดให้มันเห็นด้านในบ้านด้วยแล้วกันนะคะแล้วก็ตรงนี้เราลบทิ้งไปเลยอย่างนี้ตรงนี้มันจะได้ดูแบบเป็นห้องโปร่งๆแล้วก็มีพวกชั้นวางหนังสืออะไรแบบนี้เนาะวิชั้นนี้สวยอ่ะไม่เคยใช้ชั้นนี้เลยชั้นวางแบบดูดีมากนะคะจากนั้นเราเอาเป็นโซฟาหรือว่าเป็นเก้าอี้แบบนี้ นี่ อันนี้นุ่มตูดเลยอ่ะอุ๊ยอันนี้สวยเลยทุกคนเราจะหมุนเจ้าเก้าอี้ตัวนี้นะคะ ให้มันเอียงๆอย่างนี้เนอะแล้วก็ดูแสงนะคะทุกคนเพื่อที่เดี๋ยวเราจะได้เอาไฟอะไรอย่างเงี้ยมาติดโอ้อันนี้คือไม่อยากขาดเลยอะเราตั้งไว้ตรงนี้แล้วกันนะคะใช้เป็นอันเล็ก ตั้งไว้ข้างๆที่อ่านหนังสือหรือว่าเฮ้ยตั้งไว้ข้างล่างตรงนี้ก็น่ารัก โอ้ my god เดี๋ยวนะอันนี้คือเราสามารถตั้งไว้ข้างนอกก็ได้ตั้งไว้ข้างในก็สวยไปอีกแบบเหมือนกันนะคะดูแสงดิแสงคือแบบนี้เลยถ้าเราเป็น introvert เราอยากอยู่บ้านที่มีแต่แสง warm แน่นอนมินชอบมากโอเคเราติดไฟไว้อีกสักดวงหนึ่งเพิ่มความสว่างค่ะหน้าต่างของเราเราจะแบบนึกเอาซะว่าอันเนี้ย มันจะยาวปิดลงมาเลยโอเคติดไว้แบบนี้เลยซึ่งตรงเนี้ยเราไม่ติดแล้วกันเพราะว่ามันเป็นในส่วนของในบ้านของเราอุ้ย อันนี้เลยเราจะใช้เป็นกระเบื้องที่มีความแผ่นใหญ่หน่อยอย่างนี้แล้วก็ตรงนี้จะเป็นส่วนของห้องนอนใช่ไหมจริงๆแล้วห้องนอนอะ เราไปแอบในหลืบเลย อย่างนี้ เพราะว่าเวลาเดินเข้าบ้านมาหน้าต่างอยู่ทางนี้ความ introvert เลยคือไม่อยากจะให้คนแบบเปิดประตูแล้วเห็นในห้องนอนเพราะฉะนั้นเราก็จะมาแอบเข้าจากฝั่งนี้พื้นด้านในเราชอบเป็นความก้างปลาแบบนี้อยู่แล้วนะคะเราจะติดหน้าต่างแบบดูทิศทางของแสงนี่ไงนี่ไง ฝั่งนี้แสงเข้าโอเค เอ้ยหลืบนั้นเอาไว้ทำตู้เสื้อผ้าดีกว่าเตียงเนี่ยมินก็จะชอบเป็นเตียงแบบสันๆแบบนี้แล้วก็พวกที่นอนเหรอถ้าไม่ใช้สีน้ำตาลสีครีมก็ใช้สีเทาค่ะทุกคนแต่ จิตใจเราจะค่อนข้างที่จะชอบสีออกครีมครีมนิดหนึ่ง แล้วก็พวกหมอนอะไรอย่างเงี้ยสามารถเป็นสีเทาหรือว่า สีน้ำตาลได้ เป็นเทาตุ่นๆอย่างนี้ได้ เครื่องนอน ลายอะไรพวกนี้ได้อยู่นะคะ ลายดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยได้ แต่ลายดอกไม้อยู่ไหนหมดวะ นี่เป็นลายแบบนี้ก็จะชอบนะคะ อันนี้เราก็ใช้เป็นสีน้ำตาลเข้มไปเลย แล้วก็จะเป็นคนที่แบบชอบอยู่ในห้องนอน ชอบสิงอยู่ในห้องนอนแบบทำงานอะไรอย่างเงี้ย มินจะชอบความที่อยู่ในห้องนอนมากๆ หรือว่าเราเอาเตียงหันไว้ทางนี้แหละดีแล้ว มินว่าหันไว้ทางนี้ก็ดีอยู่นะ แล้วก็มันสามารถแบบจัดมุมโต๊ะทำงานเอาไปไว้ปลายเท้าปลายเตียงได้ มีตะกร้าอันนี้สักอันนึงได้ไหม เอาไว้ตรงนี้ แล้วก็ มันจะต้องมีพวกแบบแขวนๆนะทุกคน เป็น feel นี้ไง ชั้นแขวนเสื้อนะคะ เราติดไว้อย่างนี้ คือ <laughs> ไอเพดานของเราอ่ะคือมันสูงมาก ชอบความปลอดโปร่ง ชอบความเพดานสูง ก็เลยจะเลือกใช้เพดานสูงมาโดยตลอด พอเวลาที่เราไปใช้แบบว่าเพดานต่ำๆอ่ะ มันจะรู้สึกอึดอัดเวลาสร้างบ้านอ่ะ เหมือนแบบหายใจไม่ออกนะ ทีนี้ตรงนี้เราก็เอามาทำเป็นแบบตู้เสื้อผ้าได้นะ จริงๆแล้วนั้น เอาไว้ข้างล่าง ฝั่งนี้เราจะใช้เป็นแบบบานปิดประมาณอย่างนี้ แล้วก็ตีกำแพงปิดไปเลยค่ะ เราจะเอาเข้าไปอีกหนึ่ง step แล้วก็ตีกำแพงปิดไป จากนั้นตรงนี้เราสามารถทำเป็นแบบ อย่างนี้ได้ทุกคน แต่ว่ามันค่อนข้างเล็กไปนิดนึงนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราทำเป็นแบบ กระจกบานปิดแบบนี้แล้วกัน แล้วก็ฝั่งนี้เดี๋ยวเราใช้เป็นแบบไม้ๆอะไรแบบนี้จะได้รู้ว่าเฮ้ยอันนี้มันเป็นตู้นะเว้ย feel นั้นค่ะ แล้วก็ในความเป็นจริงของ inzoi นั้น คือเราจะต้องมีตู้เสื้อผ้าจริงๆ เพราะว่าเวลาที่นางเปลี่ยนเสื้อผ้านางน่าจะต้องใช้ใช่ไหม หรือว่าจริงๆแล้วเตียงหันอย่างนี้ได้วะ ขออนุญาตลองแบบจัด layout นิดนึงค่ะ เตียงถ้าเราเอามาวางไว้แบบนี้ ตรงนี้ก็จะวางเป็นตู้ปลอมๆของเราได้ แต่เราจะขยับให้มันไปชิดกับฝั่งนู้นนิดนึง แล้วก็พวกตะกร้าอะไรอย่างเงี้ยก็เอาไว้ในนี้ได้ แล้วก็ติดเป็นกระจกไปเลยแล้วกัน กระจกจะชอบเป็นกระจกสานๆแบบนี้ โอเค ทีนี้ตรงนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะวางเป็นแบบแจกันอันนี้ทิวลิปเนอะ แต่เราอยากได้เป็นทิวลิปที่มีความเป็นสีขาวนะคะ กระถางเนี่ยอยากได้เป็นความสี ครีมครีมนิดนึง โอเค ประมาณอย่างนี้ แต่เดี๋ยวนะ ทิวลิปเราขอให้มันติดแบบเหลืองๆนิดนึงเหมือนกันนะคะ จะได้แบบไม่ขาวจั๊วะ ทีนี้ฝั่งนี้เราสามารถติดทีวีได้อีก เพราะว่าเราเป็น introvert บางทีเนี่ยก็อยากจะดูทีวีในห้องใช่ไหมเป็นเหมือนกันไหมคะทุกคนแบบตื่นมาแล้วมันไม่อยากทำอะไรอ่ะก็เปิดทีวีดูก่อนหาอะไรดูให้มันบันเทิงจิตแล้วค่อยลุกจากเตียงอะไร feel นี้ค่ะแล้วทีนี้เดี๋ยวเราจะติดตกแต่งด้วยกระจกที่เป็นบานใหญ่ๆนะคะ อันนี้ นี่บานนี้เลยแต่ ขอแบบชิดข้างล่างนิดนึง ฝั่งนี้ก็อาจจะติดเป็นแบบไฟติดผนังนะคะอันนี้เป็นความสวยอยู่นะไหนขอดูตอนกลางคืนสิ เฮ้ยสวยอยู่ทุกคนสวยอยู่เราใช้เป็น สีไม้ๆละกันแล้วก็ฝั่งนี้จริงๆก็แอบอยากจะให้มีเป็น โคมไฟอุ๊ยอันนี้น่ารักอะทุกคน แล้วก็สร้างบ้าน inzoi มาก็คือยังไม่เคยใช้นะคะเราใช้เป็นอันนี้กันไหมใช้เป็นสีแบบสีเงินนะคะหลอดไฟก็เป็นสีวอมๆอย่างนี้โต๊ะข้างกันนี้สวยอยู่นะ มิว่าเราใช้เป็น แบบนี้เนอะเราใช้เป็นสีขาวๆนะคะ อย่างนี้แล้วก็ ตรงลิ้นชักเราใช้เป็นสีไม้อ่อนๆแล้วก็มีความแบบตะกงตะกร้าเดี๋ยวนะตะกร้าอันนี้มินว่าเรา คิดซะว่ามันเป็นตะกร้าแบบตะกร้าเสื้อผ้าเราใช้เป็นตะกร้าอันนี้แล้วกันดูสูงนะคะดูใส่เสื้อผ้าได้เยอะโอเคแล้วก็กรอบรูปสักนิดนึงแหมอันนี้ก็ดูดีอยู่นะทุกคน แล้วก็ขยายไซส์ขึ้นมาสักนิดนึงนะคะให้มันดูแบบใหญ่ๆโอเค พรมเนี่ยมินชอบเป็นความพรมผืนใหญ่อยู่แล้วเนอะแล้วอันนี้ก็เป็นสไตล์ที่ชอบนะคะส่วนสีนั้นมินไม่อยากให้พรมมันมีความแบบมืดจนเกินไปมันก็จะแบบเห็นฟงเห็นฝุ่นง่ายใช่ปะเราเอาเป็นสีแบบ เทาๆอมน้ำตาลอย่างนี้ โอเค อยากวางตุ๊กตาหมีไว้ให้เป็นความแบบน่ารักน่ารัก introvert คุยกับหมีอะไรอย่างนี้นะคะห้องนอนก็จะเป็น feel นี้เลยนะคะทุกคน ประมาณอย่างนี้แล้วก็อ๋อตรงนี้จริงๆอยากทำเป็นไอ้นี่ใช่ไหม โต๊ะทำงานมันจะมีโต๊ะตัวหนึ่งที่มินทำไว้นะคะอยู่ในนี้ แล้วเอาโต๊ะตัวนี้มาใช้เลยแล้วกัน โอ้มินชอบความแบบนั่งทำงานใกล้ๆเตียงอย่างเงี้ย อันนี้ไม่น่าใช่ introvert อันนี้น่าจะเป็น feel แบบ ขี้เกียจขยับเรือนร่าง <laughs> วันหนึ่งเดินคือไม่ถึง109เก้าอี้อันนี้มันจะดูแบบ gaming เกินไปนิดนึงค่ะเราเปลี่ยนเป็นอันนี้ก็สวยดีนะแล้วก็มีเป็นเก้าอี้ตัวนี้ แต่ว่าจะชอบตัวนี้มากกว่า เราใช้ตัวนี้ไปเลยแล้วกัน คอมจริงๆก็มีอันที่เราทำไว้ไหมเอาเป็นตัวนี้เลยแล้วกันหรือว่ามันดู gaming ไปอีกปะ <laughs> อันนี้แล้วกัน คอมแบบ all in one เจ้าตุ๊กตานะคะอันนี้เราย้ายมาไว้ตรงนี้เลยแล้วกันเนอะเอาไว้ข้างๆโต๊ะแบบนี้ แล้วก็มันก็จะมีพวกแบบโคมไฟเนอะน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะอุ๊ยเราใช้เป็นอันนี้เลยได้ไหมอุ๊ยเอาไปไว้ข้างๆน้องตุ๊กตาหมี น่ารักไปเราไปกันที่ห้องต่อไป ห้องครัวตรงนี้ก็เหมือนว่าจะเสร็จแล้วเนอะที่นี้ก็เป็นห้องแบบรับแขกตรงโถงตรงนี้เนอะเราทำไอ้นี่ก่อนโต๊ะกินข้าวอันนี้ก็สวยคิดว่าบริเวณแถวๆนี้ กินข้าวได้อยู่นะเก้าอี้ชอบความกินข้าวและเบาะนุ่มตูด ด้านบนจริงๆก็แอบอยากจะแบบ ความท็อปหินดูแบบทำความสะอาดง่ายกว่าไม้อะไรอย่างงี้ปะแล้วก็ตรงขาเราก็ใช้เป็นความขาไม้หรือว่าจะเป็นขาแบบ เงาๆอย่างงี้ โลหะ ว่าไปอย่างงี้ก็สวย แต่มินชอบส่วนตัวเลยคือชอบขาไม้นะคะ ขาเก้าอี้เราก็จะใช้เป็นความไม้ๆประมาณอย่างนี้แล้วก็จริงๆแล้วในครัวเนี่ยมินก็อยากจะให้มันมีหน้าต่างนะหน้าต่างที่มันสามารถรับแสงได้นะคะทุกคนขอแวะในครัวนิดนึงได้ไหมอยากใช้เป็นหน้าต่างที่เป็นความเรียวเล็กแบบนี้อ่ะ อันนี้ก็ใหญ่เกินนะเอ้ยนี่ไงมันจะมีเป็นบานนี้นะคะเราติดบานนี้ไว้แบบข้างบนอย่างนี้เลยแล้วกัน มันก็จะแบบ ไม่ได้ลุกล้ำความเป็นส่วนตัวเราเท่าไหร่ใช่ปะเพราะว่าเราติดไว้ข้างบนอย่างนี้มันก็จะแบบเฮ้ยกินข้าวไปเห็นท้องฟ้าไป feel นี้ค่ะทีนี้เดี๋ยวเราเปลี่ยนสีตรงตู้ตรงนี้ก่อนทุกคนเราจะใช้เป็นสีนี้นะคะทีนี้เนี่ยเราเปลี่ยนสีตู้ตรงนี้ไปเลยแล้วกันเนาะโอเคมันก็จะดูแบบละมุนตาขึ้นมาแล้วมินชอบความไม้สีอ่อนเนาะเราจะเบิ้ลผนังออกมาสัก เล็กน้อยนะคะให้มันดูแบบเฮ้ยมีอะไรกั้นออกมา ไปกั้นฝั่งนู้นดีกว่าเบิ้ลฝั่งนี้ออกมาสักหนึ่งช่องเล็กๆแล้วก็ เอาเข้าไป แล้วก็ด้านบนตรงนี้ด้วยนะคะด้านบน ตรงนี้ เบิ้ลมันไปเลยแบบนี้เอาเป็นทีวีติดผนังเนาะอันนี้ดูอันใหญ่มากเลยอะเอาตู้อันนี้นะคะมาวางเรียงกันสักนิดนึงอุ้ยทุกคนเราเอาไฟอันเนี้ย มาวางไว้สองข้างนี้อะสวยมากเลย ดูสิอุ้ยแสงสวยมากแล้วก็คืออยากจะติดกระจกอีกแหละ <laughs> มินชอบความที่ติดกระจกไว้ข้างหลังตรงแบบอย่างเงี้ย มันสวยดีนะคะโอเค แล้วก็สีตรงนี้เหรอทุกคนเราก็อยากได้เป็นสีไม้เหมือนเดิมนะคะประมาณนี้โอเค แล้วที่นี้ก็เป็นการเลือกโซฟาละใจจริงๆอ่ะมินชอบอันนี้มากแต่ว่า เราใช้บ่อยปะแต่บ้านของเรยาเราก็ไม่ได้ใช้ ทุกคนมันแบบ บ้านที่เป็นตัวเองอ่ะมันก็จะแบบนุ่มๆ
ถ้าเปลี่ยนใจไปรักใครได้คงรักไปแล้ว
เราจะเลือกรักตัวนี้และรักตลอดไปนะคะมันน่ารักสุดๆไปเลยอะดูดิจะมีแขกเยอะแขกน้อยแค่ไหนแต่ว่าเราก็ควรที่จะมีโซฟารับแขกไว้ด้วยนะคะ อาจจะเป็นแบบคุณพ่อคุณแม่อย่างนี้มาหาเนาะแต่ถ้าพ่อแม่มาหาก็คือ เรานี่แหละที่จะต้องไปนั่งตัวเล็กเพราะว่าต้องให้พ่อแม่นั่งตัวใหญ่หรือไม่ก็นั่งเบียดกันค่ะ แล้วก็โต๊ะกลางเนาะจะชอบความโต๊ะอะไรแบบนี้ เป็นกระจกบ้างอะไรอย่างงี้มันจะได้ดูไม่ตันเนอะทุกอย่างเป็นไม้เป็นหินไปหมดแล้วนะคะเฮ้ยอันนี้เป็นสีทองได้อยู่นะไปด้วยกันได้อยู่ เราเอาเป็นแบบอ่อนๆโอ้ทองอุ้ยอันนี้สวยเลยอ่ะ ชอบอะไรแบบนี้มากทุกคนเอาแบบตุ่นๆนิดนึง จะเงินก็ไม่เงินจะทองก็ไม่ทอง feel นี้ค่ะแล้วก็ด้วยความที่เป็นคนชอบฟังอะไรที่แบบกระหึ่ม ดูหนังกระหึ่ม home theater เลยปะล่ะ นี่สีตรงนี้อยากได้เป็นความขาวไปเลย แล้วก็ไม่เป็นลายไม้จะเป็นลายแบบ เรียบๆแบบนี้กระถางต้นไม้นะเราใช้เป็นใบมอนสเตอร่าอันนี้แต่ว่าขยายให้มันใหญ่หน่อยเพราะว่าชอบความใบมอนสเตอร่ามากรู้สึกว่ามันจะมีพวกชั้นอย่างนี้นะคะแต่ชั้นอันนี้มันจะชอบเอาเข้าไปติดไว้แบบในห้องน้ำจริงๆแล้วอันนี้มันเหมือนแบบเอาไว้วางรองเท้าได้แล้วก็ คิดซะว่ามันเป็นชั้นวางรองเท้าไหมเราจะวางเขาไว้หน้าบ้านก่อนค่ะตรงนี้ก็จะเป็นชั้นวางหนังสืออีกสักอันหนึ่งเนอะเราก็หากรอบรูปนะคะมาติดเป็นกรอบรูปน้องแมวอันนี้แล้วกันแล้วก็ฝั่งนี้จริงๆแล้วเราวางเป็นแบบเครื่องออกกำลังกายได้เราวางไว้แถวๆนี้ แล้วก็ วางเป็นโต๊ะนะคะที่เดี๋ยวเราจะเอาลำโพงเนี่ยขึ้นมาวางอันนี้ลำโพงซัมซุงเลยนะแม่มีอันนี้ด้วยนะคะอันนี้ดูน่ารักชอบความแบบนี้แต่ทีเนี้ยอยากจะรู้ว่าเราจะเอามันขึ้นไปวางไว้บนเคาน์เตอร์ได้ไหมเฮ้ยวางได้แล้วเอาเคาน์เตอร์ไหมแล้วมันก็จะมีเป็นอะไรแบบนี้อีกนะคะทุกคนมินว่าวางไว้บนนี้ก็น่าจะสวยนี่ไง ตรงนี้เนี่ยเราใช้เป็นสีไม้ ที่เป็นความไม้แบบ อย่างนี้วางเป็นแบบตะกร้านะคะตกแต่งไป อันนี้ก็เป็น feel แบบผ้าเอาไว้ซับเหงื่ออะไรอย่างนี้เนาะโคมไฟกวางอันนี้ก็น่ารักอะแต่ว่ามันจะ ให้แสงที่ไม่สว่างปะ เอ้ยน่ารักอะทุกคน วางไว้แบบนี้เลยกระถางต้นไม้เหรอเรา วางตรงนี้หนึ่ง ตรงนี้หนึ่งแล้วก็ตรงนี้หนึ่งวางไว้3อันอย่างนี้ดีไหมอันนี้เราเอาเข้าไปชิดข้างในเลยได้ปะ แล้วก็เอาอันนี้นะคะ มาวางไว้ฝั่งนี้ นี่ โอ้น่ารักอยู่ขอแวะกลับมาตรงครัวนิดนึงนะคะทุกคนเราจะติดพวกแบบของพวกนี้เนี่ยเอาไว้ตรงนี้เลยอุปกรณ์เครื่องมือต่างๆเนาะใช้เป็นสีขาวไปเลยแล้วกันนะคะอยากติดไฟไว้ตรงแบบด้านบนประตูตรงนี้นิดนึงวิ ชอบอันนี้อ่ะ ว้าวอันนี้แสงมันสวยมากทุกคนโอเคแล้วก็ต่อไปในห้องน้ำตรงนี้คือแบบน่าเป็นอ่างมากแล้วก็ <laughs> ตรงนี้เป็นส้วมเหรอไม่ดูหน่อยสิ เรา ตีน้องให้ขึ้นมาสูงประมาณนี้นะคะ แล้วก็ ขอแสงธรรมชาติหน่อย ขอติดหน้าต่างนิดนึงแล้วกันเนอะในห้องน้ำติดไว้แบบสูงๆนะคะ อ่างที่รักของ inzoi เนี่ยจะมีอยู่2อ่าง คือมีอ่างนี้แล้วก็อ่างนี้ ใช้อ่างนี้แล้วกัน กั้นพื้นตรงนี้นะคะ ลงไป อ้าว เอาลงไม่ได้ งั้นเราเอาขึ้น เอาลงไม่ได้ก็เอาขึ้นซะ <laughs> 1 step พอค่ะ แล้วก็ทุบไอ้นี่ออกเลยนี่มันก็จะได้เป็นเหมือนแบบ เป็น step แบบนี้ ส่วนตัวมินจะชอบความกำแพงแบบ สีเทาเนอะในห้องน้ำเป็น feel อะไรอย่างนี้เนอะแล้วก็ใช้เป็นสีแบบสีเข้มหน่อย แล้วก็ตรงส่วนอื่นนะคะ ใช้เป็นลายเดียวกัน แต่เราก็จะใช้เป็นสีที่เขากำหนดมาเลย แล้วก็ใช้เป็นกระเบื้องที่แผ่นเล็กลงมาหน่อย ฝั่งนี้เราใช้เป็น feel แบบลอนๆนะ เอาเป็นความเงาๆอย่างนี้เลยดีไหม ให้มันเป็นเหมือนกระเบื้องลอน ตรงนี้เราติดกระจกได้ปะเฮ้ยเราติดกระจกตรงนี้ได้ เป็นแบบโซนอ่างล้างหน้า มันจะดูแบบเข้าล็อกกันดีนะคะ เราเอาอ่างไว้ฝั่งนี้ แล้วก็อันนี้เอาไว้ฝั่งนี้ ซึ่งในส่วนของสีนั้น เราใช้เป็นสีให้มันเป็นความเทาๆ ด้านบนก็ใช้เป็น top สีขาวแล้วกันนะคะ กระจกย้ายมาไว้ฝั่งนี้เลย กั้นตรงนี้สักนิดหนึ่ง แล้วก็ฝั่งนี้ด้วยนะคะ ฝั่งนี้เราก็วางเป็นแบบเครื่องซักผ้านะคะ ตะกร้าผ้าด้วยแล้วกัน แยกสีไปเลย แล้วก็ฝั่งนี้เราก็วางเป็นโถส้วม โอเค ประมาณนี้ เดี๋ยวนะ เราเอาเครื่องซักผ้าขยับฝั่งก่อนแล้วกัน ประมาณนี้นะคะ ใช้เครื่องซักผ้าเป็นสีขาว เครื่องดูดฝุ่นต่างๆ แล้วก็เอาไว้ตรงนี้เลย เอาชั้นอันนี้นะคะ มาติดไว้ ตรงนี้แล้วกันเนอะ หุยมันครอบไอ้นี่พอดีเลยทุกคน เครื่องดูดฝุ่นนะดูดิ สีอันนี้เราเอาเป็นสีแบบเหล็กๆแบบนี้ดีแล้วนะคะ แล้วก็สีไม้ตรงนี้ เราใช้เป็นสีอ่อนๆลงมา จากนั้นตรงนี้ก็ติดเป็นแบบ ผ้าเช็ดตรงเช็ดตัวไปในบริเวณตรงนี้ แล้วก็กระดาษทิชชู่นะคะ เอาระวังอันนี้ตกแต่งไปด้วยแล้วกันสวยงาม คือเราใช้เป็นกระเบื้องอันไหนดีทุกคน อยากได้ความแบบเรียบๆ แต่อันนี้เรียบเกิน <laughs> อันนี้เรียบเกินอ่ะ เฮ้ย นี่ไง กระเบื้องที่เป็นอันเดียวกับผนังใช่ไหม เราใช้สี เข้มขึ้นมาเลยนะคะ ตรงห้องน้ำก็คิดว่าเสร็จได้แล้วนะ แต่ทีนี้ตรงนี้ขอเปลี่ยนสีนิดนึงนะคะทุกคน เราใช้ให้มันเป็นสี เทาไปเลย แล้วก็ขอบด้านบน สีขาวได้ไหม โอเค ประมาณนี้ ห้องน้ำเนี่ยเราก็วางพรมไปด้วยเลยนะคะ ส่วนตรงนี้เหรอ จริงๆก็แอบอยากจะวางลำโพงจุ๊บจิ๊บแต่ว่า วางไม่ได้จ้ะไม่เป็นไรงั้นเราไม่วางลำโพงแต่ว่าเราใช้เป็นกรอบรูปติดเป็นสีดำเป็นแบบผีเสื้อไว้ในห้องน้ำไหมหรือว่าเปลี่ยนลายอยากได้ความเขียวหน่อยก็เอาเป็นรูปใบไม้อะไรอย่างนี้อุ้ยแต่มินว่าอันนี้ก็เท่นะเป็นความทะเลเครื่องบินต่างๆอันนี้ก็สวยอันนี้ก็สวยอุ้ยอันนี้เลยใช้อันนี้เลยแล้วกัน แล้วก็กรอบ เราใช้เป็นกรอบดำแหละ โอเค ในห้องน้ำเสร็จเรียบร้อยนะคะทุกคนอันนี้เราขาดอะไรอีกไหมวางถังขยะไปด้วยแล้วกันเนอะใน ห้องครัว ใช้ถังขาว โอเค บ้านข้างนอกนะคะเราก็ขาวจั๊วไปเลยแต่ <laughs> ฝั่งนี้คือเกิดอะไรขึ้นกะตรงนี้เราก็จะปล่อยให้มันเป็นความแบบขาวโล่งแต่ว่าเราอาจจะติดเป็นไฟสักนิดสักหน่อยอาจจะเป็นไฟอย่างนี้ ให้มันดูมีอะไรในตอนแบบตอนกลางคืน ความรั้วนะคะใช้เป็นรั้วนี้ไปเลยไหม เอาไว้อย่างนี้ โอเคแล้วก็ ประตูก็ชอบความแบบนี้ แล้วก็ตรงส่วนของประตูนั้นเราใช้เป็นสีแบบ เข้มขึ้นมาหน่อย แต่ทีนี้ด้านนอกตรงนี้เนี่ยอยากให้มันเป็นความพื้นหญ้าพื้นอะไรอย่างนี้แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะมันมาเป็นแบบนี้แล้วเราก็ใช้เป็นแบบนี้ไปเลย ปูพื้นหินอย่างนี้ไว้ดีไหม แต่เดี๋ยวเราจะเป็นความเว้นช่องตรงนี้ไว้นิดนึงค่ะ เดินมาถึงสักประมาณนี้แล้วกันเนอะแล้วก็วางเป็นกระถางต้นไม้นะคะวางไว้ข้างๆบ้าน ให้มันพอมีสีเขียวบ้างอะไรบ้างแล้วก็มีต้นไม้ด้านนอกด้วยแล้วกันซึ่งต้นที่มินชอบมันจะชอบใช้เป็นต้นสนปะ ต้นสน นี้ ชอบมากๆนะคะต้นสนมันทำให้เหมือนแบบบ้านเราดูดีอันนี้เราก็ติดสลับกับตรงไฟไปเลย มินว่าจริงๆแล้วตรงนี้มีแบบสระว่ายน้ำเล็กๆได้อีกนะ ที่ลงสระอามาให้ครบ แต่เห็นป่ะทุกคน <laughs> ข้างๆคือมันเป็นแบบดินอะเป็นดินเลยอะคิดว่าใช้เป็นแผ่นหินก็ได้นะคะอย่างนี้ นี่ปูเสร็จแล้วก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะทุกคนซึ่ง <laughs> ไอ้ต้นนี้คือไม่ให้ความร่วมมือมากเลย หรือว่าไม่ต้องมี ไม่ต้องมีก็ได้ แล้วก็วางเป็นแบบโซฟานั่งเล่นแทน ตัวนี้เลยแล้วกันนี่นั่งมันข้างสระแบบนี้ไปเลยค่ะ วางไฟกลมไว้สัก2ด้านแบบนี้ โอเค เป็นอันเสร็จและนี่ก็คือบ้าน introvert ของเราค่ะทุกคน ทางเดินเข้าบ้านเนี่ยก็จะมีความเป็นแบบส่วนตัวส่วนตัวแบบนี้ พอเดินเข้ามาในบ้านนะคะ ก็จะเจอกับลู่วิ่งโซนนั่งเล่น แล้วก็โซนครัวทำอาหารค่ะถัดจากโซนครัวมาเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นมุมเอาไว้นั่งเล่นนั่งอ่านหนังสือเป็น feel ห้องกระจกค่ะ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นทางเดินเข้าไปในห้องนอน ซึ่งในห้องนอนนะคะก็จะมีโต๊ะทำงานด้วย แล้วก็มีตู้เสื้อผ้ากับทีวีค่ะ นี่ชอบตรงนี้มากคือแสงลงมาแล้วแบบละมุนตุ่นๆมาก ส่วนในห้องน้ำนะคะก็จะเป็นสีเทาๆ มีเครื่องซักผ้า เครื่องดูดฝุ่นให้ด้วย อาบน้ำแบบอ่างฉ่ำๆค่ะ วันไหนที่เหนื่อยล้ามาก็มานอนแช่อ่างได้เลย โอเคค่ะ ขอบคุณทุกๆคนนะคะที่เข้ามารับชมกัน ถ้าใครที่ชอบบ้าน introvert หลังนี้ก็สามารถไปดาวน์โหลดได้ใน Canvas Mintsher เลยนะคะสำหรับวันนี้มินต้องขอตัวไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ขอใช้พื้นที่ในคลิปนี้เพื่อมาบอกทุกคนว่าเรยาชนะกิจกรรมค่ะ ซึ่งในกิจกรรมจายา Challenge นะคะ มีคนไทย 3 คนไปคว้ารางวัลมาค่ะทุกคน หนึ่งในนั้นก็คือช่อง Mintsher Channel ค่ะ ทุกๆเบื้องหลังล้วนมีทุกคนอยู่กับช่องเราค่ะ ยังไงก็ขอขอบคุณทุกๆคนจากใจจริงๆนะคะ รางวัลที่ได้มาเนี่ยทำให้เราช็อกไปทั้งวันเลยค่ะ ไม่แน่นะ สิ้นปีอาจจะมีของมาแจกก็ได้ รอติดตามกันนะคะทุกคน ขอบคุณทุกๆคนอีกครั้งนะคะ ขอบคุณมากๆจริงๆค่ะ ยังไงทุกคนได้เจอเรยาอีกแน่นอนค่ะ
I was a good girl, follow the rules, girl. Tried to make the whole damn world love me. But now I dance how I want, say what I mean. Got dreams too big to stay clean. Yeah, I was a good girl till I.